มันเป็นยังไงครับหอยขมยักษ์รัตนะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ลักษณะมันจะตัวใหญ่กว่าหอยขมธรรมชาติ สองถึงสาม เท่าตัวค่ะ แล้วก็เปลือกบางค่ะ
ข้อดีของหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยคุณน้อง
ข้อดีมันจะตัวใหญ่แล้วเปลือกบางค่ะ แล้วเนื้อมันจะไม่เหนียวค่ะ
อืม
แล้วก็มันจะรสชาติคล้ายๆเหมือนปลาหมึกเลยค่ะ หนึบๆตรงที่มันมีไข่อะค่ะ
แล้วก็มันก็มันก็ตัวใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่
ที่หนูเคยชั่งไหมว่ามันได้ประมาณกี่ตัวโล
อ่า น่าจะประมาณ สี่สิบ ตัวต่อกิโลค่ะ
สี่สิบตัว
แล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างชาวบ้านเขาเห็นหอยขมยักษ์รัตนะของน้องแล้วรู้สึกผลตอบรับเป็นไง
ดีเลยค่ะ ลูกค้าแถวบ้านเขาก็ เออ มาดูแล้ว เออ หอยมันตัวใหญ่ดี แล้วทีนี้เขาก็เลยอยากลองเลี้ยง อยากซื้อไปไว้ขยายพันธุ์ต่อ เพราะว่าแถวบ้านมันไม่มีน่ะค่ะ ส่วนมากมันมีแต่ตัวเล็ก ๆ น่ะค่ะ
เป็นยังไงมายังไงครับน้องออยที่ได้มาเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยครับ
อ๋อ อันดับแรกก็ทำงาน ทีนี้ติดโควิด แล้วทีนี้ก็เปิดดูในโทรศัพท์เห็นหอยที่มันตัวใหญ่ ๆ น่ะค่ะ ก็เลยลองสั่งมาดูเลี้ยงดูเล่น ๆ แล้วทีนี้สั่งมาเลี้ยงได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน แล้วการขยายพันธุ์ก็เร็ว แล้วตัวเขาก็โตไวค่ะ ครั้งแรกเอามา สิบ ตัวค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยสั่งมาเพิ่มอีก ร้อย กว่าตัวค่ะ เพิ่มเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ขยายเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเราเอามาตัวกี่บาท
อ่า หนึ่งร้อย ค่ะ
ตัวละหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ เป็นไซซ์เล็กกว่านี้
อ๋อ
มันมีหลายไซซ์ มันมีไซซ์ตัวละ หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่หนูซื้อมาน่ะค่ะ
หนูเอามาคะไซส์มาเลย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อออยค่ะพี่ สุชยา สุวรรณมงคลค่ะ อยู่บ้านดงยางค่ะ ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารค่ะ
มันเลี้ยงง่ายไหมไอ้เจ้าหอยยักษ์รัตนะเนี่ย
เอ่อ ก็ง่ายอยู่นะคะ มีง่ายบ้างยากบ้างน่ะค่ะพี่ เพราะว่า หนึ่ง ถ้าเราจะเลี้ยงเราก็ต้องดูน้ำเป็นหลักเลยค่ะ
น้ำ
ถ้านะ ใช่ค่ะ ถ้าน้ำไม่ดีก็เลี้ยงยากนิดหนึ่ง
เอาไปเลี้ยงเนี่ยไอ้น้ำบาดาลน้ำประปาอะไรเลี้ยงได้ไหม
เลี้ยงได้ค่ะ ถ้าน้ำประปา ถ้ามีคลอรีนก็ต้องพักไว้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์
เอาอะไรให้มันกินครับคุณน้อง
อ๋อ หลัก ๆ ก็จะเป็นใบชูรสต้มน่ะค่ะ ใบชะยาน่ะค่ะ
ใบชัยยาต้ม
ใช่ค่ะ ต้มให้มันเปื่อย ๆ ยุ่ย ๆ นิดหนึ่ง แล้วก็เอามาให้มันกิน แล้วมันก็จะกิน แล้วก็อาหารที่ สอง ก็จะเป็นพวกอาหารหมูค่ะ อาหารหมูก็กิน
อาหารเม็ดที่เขาเลี้ยงหมูนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนั้นเขากินเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ ประมาณกำหยุบกำมือหนึ่งค่ะ ต่อประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัว
แสดงว่ามันก็ไม่เปลือง
ไม่เปลืองค่ะ
เป็นอาหารธรรมชาติเขาก็กินแล้วทีนี้ว่าตั้งแต่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวเล็กๆนะคุณน้องที่มันแบบออกจากไข่แล้วใช่ไหมกว่ามันจะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมันใช้เวลานานไหม
หลักปีค่ะ
เป็นปีเลยแล้วตั้งแต่ตัวเล็กๆออกจากไข่เนี่ยกว่าจะถึงแบบเราเอามาบริโภคเอามากินได้เนี่ยใช้เวลานานไหม
ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่ะ บริโภคได้
ห้าถึงหกเดือน
ใช่ค่ะ
ก็เอาไปกินได้
กินได้
รสชาติก็เป็นไงเอาไปทำอะไรเมนูอะไรได้บ้าง
อ่า แกง ผัด คั่วก็ได้ค่ะ
กินเหมือนหอยขมทั่วไปแหละ
ใช่ กินเหมือนหอยขมทั่วไปค่ะ รสชาติก็จะอร่อยกว่า แล้วเนื้อมันจะหนึบกว่า แล้วมันก็จะ เนื้อมันจะเยอะกว่าเนาะ กินง่ายกว่าค่ะ
ตัวใหญ่กว่าเนาะ
ใช่ค่ะ กิน สองสาม ตัวก็อิ่ม แล้วค่ะ
เออทำเงินให้หนูได้เยอะกี่บาทละ
อ๋อ เดือนหนึ่ง เดี๋ยวนี้ได้เดือนละ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาทค่ะ ช่วงนี้ แต่ช่วงแรกๆที่ขายได้ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ
เฉพาะขายหอยขมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูขายยังไง
หนูจะขายจะมีหลายราคาตอนนี้จะอยู่ที่พ่อแม่พันธุ์ไซส์ใหญ่จัมโบ้จะอยู่ที่ตัวละร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นไซส์ลูกก็มีไซส์ตัวละสิบห้าบาทแล้วแต่เดือนค่ะ ถ้าประมาณเดือนเดือนกับสองเดือนจะอยู่ที่ตัวละสามสิบห้าบาทค่ะ หนูจะจัดส่งใส่กล่องโฟมแล้วหนูก็จะอัดออกซิเจนใส่ถุงไปแบบนี้ค่ะ ถ้าอากาศร้อนก็จะใส่เป็นเจลเย็นไปให้อยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันได้เลยค่ะ
หนูใส่รัดถุงใส่น้ำไปด้วยเลย
ใช่ค่ะ รัดถุงใส่น้ำแล้วก็อัดออกซิเจนคล้ายส่งเหมือนคล้ายปลานะคะ
แต่ก่อนนี้หนูทำงานอะไร
ทำงานโรงงานค่ะ ทำงานโรงงานแล้วทีนี้ติดโควิดแล้วก็เลยออกมาค่ะ อยากกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าทำงานมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดนะเนาะค่ะเนาะ
เป็นสาวโรงงานมาก่อน
ใช่ค่ะ
พอโควิดมาปุ๊บก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
ค่ะ กลับมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่
ผมก็เลยได้อาชีพเลี้ยงหอยขมเลย
ใช่ค่ะ เป็นคนชอบเลี้ยง ชอบเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่อยู่แล้วค่ะ ชอบทำเกษตรด้วย
อุปกรณ์ที่หนูใช้เลี้ยงตัวนี้คือเป็นกำมังปูนเป็นท่อเป็นอะไร
ใช่ค่ะ ใช่กะละมังปูน
แนะนำท่านผู้ชมหน่อย
มีกะละมังปูนแล้วก็กระชังบก แล้วก็บ่อผ้าใบค่ะ
ได้
ได้หมดค่ะ
หรือเราจะเอาไปลงที่สระเลยก็ได้
ได้เหมือนกันค่ะ หรือเลี้ยงเป็นกระชังน้ำก็จะโตเร็วกว่า เราเลี้ยงกระชังบก แล้วก็พวกบ่อปูนบ่อนี่
ถ้าเกิดท่านผู้ชมช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรเนี่ยรับชมแล้วอยากได้พันธุ์หอยยักษ์รัตนะเนี่ยสามารถติดต่อคุณน้องได้ช่องทางไหนครับ
อ๋อ เฟซบุ๊ก ได้ค่ะ หนูออย หรือเบอร์โทรติดต่อก็ได้ค่ะ ศูนย์หกสองสองหกสามหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ
ถ้าเกิดท่านผู้ชม เอฟ ซี อยากขอเข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มเนี่ยสามารถเดินทางมาได้ที่ไหนครับคุณน้อง
เดินทางมาได้ที่บ้านดงยางค่ะ ตำบลบ้านขอ อำเภอคำชะอี และจังหวัดมุกดาหารค่ะ
คลิปนี้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็ต้องขอขอบคุณคุณน้องนะครับที่พาท่านผู้ชมมารับชมหอยขมยักษ์รัตนะครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ